ครับเรื่องร้อนๆนะครับของวงการทหารก็ยังไม่จบนะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของกองทัพภาคที่สามที่มีการประมูลงานกันไปแล้วบริษัทที่รับประมูลก็เป็นบริษัทของลูกชายพลเอกปรีชา
ค่ะ
จันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สามด้วยนะฮะคำถามตอนนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาว่ามันเป็นการเอื้อประโยชน์หรือเปล่ามีการพยายามที่จะตรวจสอบกันนะครับแล้วตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็รับเรื่องไปแล้วคนทั่วไปสนใจฮะว่าการตรวจสอบในครั้งนี้มันจะมีผลออกมาอย่างไรเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เองก็ประกาศเอาไว้นะฮะว่าจะพยายามต่อต้านคอร์รัปชันอย่างเต็มที่วันนี้เรามีรายงานพิเศษมาฝากกันครับติดตามได้กับคุณยาดาจักรชัยครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด คอนเทมโพรารีคอนสตรัคชัน ซึ่งมีหลานชายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าของและได้รับงานโครงการของภาครัฐไปถึง สิบเอ็ด โครงการในช่วงเวลา สอง ปีจึงทำให้เกิดคำถามที่ว่างานที่ได้รับไปนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องหรือเป็นเพราะนามสกุล
หยุดยั้งไอ้กลไกการผูกขาดการเอารัดเอาเปรียบ
ดร.มานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าที่สังคมติดตามปัญหานี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะจะเป็นการเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างเป็นรูปธรรมให้เกิดความโปร่งใสตามที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้
เหล่านี้ได้นะครับ มันจะทำให้การท่องเที่ยวของพวกเขาที่มา มันจะดีขึ้น เหตุการณ์ครั้งนี้เพราะว่าสังคมให้ความสนใจมาก นะครับสังคมสังคมให้ความสนใจมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเหตุการณ์กรณีของลูกชายพลเอกปรีชา จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ถ้ามันถูกสอบสวน ไปตามกระบวนการยุติธรรมสื่อมวลชนสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เป็นอิสระ นะครับอันนี้จะเกิดความก้าวหน้าแต่ถ้าหากมีการแทรกแซงโดยอำนาจรัฐ จากใครก็แล้วแต่เข้าไปแทรกแซงแล้วทำให้เรื่องนี้มันหายไปอีก อันนี้จะทำส่งผลกระทบในทางลบกับการต่อต้านคอร์รัปชันของประเทศ
ปัจจุบันมีพระราชบัญญัติหลายฉบับที่ออกมาเพื่อใช้ในการตรวจสอบการทุจริตของภาครัฐและยังมีกฎหมายลูกตามรัฐธรรมนูญที่กำลังจะออกมาเพิ่มเติมในส่วนของการปราบปรามคอร์รัปชันโดยมีพระราชบัญญัติสี่ฉบับหลักที่น่าสนใจคือพรบจัดซื้อจัดจ้างพรบข้อมูลข่าวสารพรบทวงทรัพย์สินคืนและพรบการควบคุมโฆษณาและประชาสัมพันธ์ของภาครัฐ
ซึ่งร่างกฎหมายเหล่านี้นะคะก็ยังอยู่ในการพิจารณาของสภาค่ะและเมื่อร่างกฎหมายเหล่านี้สำเร็จออกมาเป็นกฎหมายแล้วนะคะก็จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้มากทีเดียว
ซึ่งพระราชบัญญัติเหล่านี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของสภาและเมื่อพรบเหล่านี้สำเร็จเป็นกฎหมายจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการปราบปรามคอร์รัปชันได้มากขึ้นยกตัวอย่างพรบจัดซื้อจัดจ้างที่จะมีกรมบัญชีกลางเป็นผู้เข้ามาตรวจสอบบริษัทผู้ที่จะเข้ามารับเหมาโครงการของภาครัฐแล้วนำมาขึ้นไว้ในบัญชีส่วนกลางเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศจากปัจจุบันที่แต่ละหน่วยงานจะทำการตรวจสอบกันเองซึ่งมีช่องโหว่ในการตรวจสอบบริษัทเพราะไม่มีมาตรฐานเดียวกันนอกจากนี้ยังมีการเขียนบทลงโทษสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานบกพร่องในเรื่องของการประมูลโครงการของภาครัฐโดยได้เขียนบทลงโทษจำคุกไว้ตั้งแต่หนึ่งปี
ในพรบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมีมาตรการระดับหนึ่ง นะมีมาตรการระดับหนึ่งนะครับแต่ต้องยอมให้เกิดความคล่องตัวได้แล้วไปใช้มาตรการอย่างอื่นเสริมเช่น ในเรื่องของพรบข้อมูลข่าวสารกลไกการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่จะเข้ามาดูเข้ามาตรวจสอบว่าการจัดซื้อจัดจ้างอันนั้นมันถูกต้องเหมาะสมและเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือเกิดประโยชน์กับประชาชนหรือกับผู้ใช้ใช่หรือไม่เรื่องพรบ การกระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์อย่างเงี้ยนะครับก็คือเอาหลายๆมาตรการเอาพรบหัวมาใช้พรบแข่งขันทางการค้าเนี่ยเอาเข้ามาใช้ใช้ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็ได้และมันจะเกิดกลไกร่วมในการป้องกันคอร์รัปชันในอีกชั้นหนึ่งนะ
ดร.มานะยังชี้ให้เห็นอีกว่าการส่งสัญญาณของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าจะไม่เข้ามาแทรกแซงการตรวจสอบของปปช.ก็ถือเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไป และในส่วนของการออกกฎหมายปราบปรามการคอร์รัปชันก็จะเข้ามาช่วยปราบโกงได้มากขึ้นด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะกฎหมายการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันก็ยังไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดค่ะเพราะว่าการแก้ไขปัญหานี้ที่ดีที่สุดนะคะก็ยังคงขึ้นอยู่กับความซื่อตรงของตัวบุคคลแล้วก็การติดตามของสังคมค่ะที่จะไม่ให้ประเด็นที่เป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเงียบหายไปทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาวยี่สิบหกรายงาน